ทำไมลูกค้าถึงชอบที่จะมาใช้บริการที่ร้าน Rent A Coat นะคะ เนื่องจากว่าร้านเดินทางมาสะดวกมากๆค่ะอยู่ใจกลางเมืองนะคะซอยวิภาวดีสี่มีแล้วก็มีเสื้อกันหนาวให้เลือกหลากหลายจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยนะคะมากกว่า ห้าพัน ชุดมีทั้งเสื้อโอเวอร์โค้ทแบบนี้นะคะหรือว่าเสื้อขนเป็ดนะคะหรือว่าเสื้อ ultralight down แล้วก็รองเท้ากระเป๋ากระเป๋าเดินทางเรามีให้เช่าครบชุดนะคะแล้วก็มีสินค้าขายด้วยนะคะอย่างเช่น long john เสื้อคอเต่านะคะเลกกิ้งหรือว่าหมวกไหมพรมค่ะเรามีครบทุกอย่างนะคะเป็นศูนย์รวมครบวงจรสำหรับการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ก่อนไปเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะแวะมานะคะวางแผนล่วงหน้าค่ะเมื่อออกตัวแล้วก็จะมาที่ร้านนะคะเนื่องจากว่าร้านเนี่ยค่ะมีเสื้อหนาวที่หลากหลายเหมาะกับสำหรับการท่องเที่ยวในทุกๆประเทศทุกๆสภาพอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะฤดูหนาวหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะเราก็มีเสื้อที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศนะคะลูกค้าส่วนใหญ่นะคะหลายๆท่านเลยก็คือว่าคือไปต่างประเทศอาจจะไปหลายครั้งแต่ว่าไปที่หนาวจัดๆเนี่ยเป็นครั้งแรกสำหรับลูกค้านะคะที่เดินทางไปท่องเที่ยวทริปหิมะหรือว่าฤดูหนาวเป็นครั้งแรกนะคะเช่นไปฮาร์บินหรือไปล่าแสงเหนือนะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญกับพนักงานของเรานะคะจะให้การดูแลแนะนำเสื้อผ้ากับลูกค้านะคะว่า ใส่เสื้อตัวไหนที่จะเหมาะถ่ายรูปสวยนะคะแล้วก็อุ่นสบายค่ะค่ะอย่างเสื้อพวกนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่บนราวนะคะเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ท oversize ที่ทำจากขนสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะอบอุ่นมากแล้วก็น้ำหนักเบานะคะเนื้อผ้านุ่มสบายแล้วก็มีตกแต่ง fur นะคะเป็น fur fox ของจริงนะคะสีเข้ากับตัวเสื้อเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่ลูกค้าสวมใส่แล้วเนี่ยก็จะถ่ายรูปสวยนะคะแล้วก็อบอุ่นค่ะลูกค้าค่ะแรกๆก็อาจจะคุ้นชินกับเสื้อที่เป็นสายเออ streetwear นะคะอย่างเช่นเสื้อกันหนาวขนเป็ดแต่ถ้าลูกค้าไปเที่ยวยุโรปหลายๆครั้งนะคะลูกค้าจะเลือกเสื้อแบบนี้อย่างเดียวเลยก็คือเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ทที่เป็นทำจากขนสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเป็นเสื้อที่จริงๆแล้วได้รับความนิยมอย่างมากนะคะสำหรับชาวต่างชาติในการใช้งานเพราะว่ามันไม่ดูอ้วนเถอะทะมันใส่แล้วพอดีตัวแล้วก็เวลาที่เข้าไปในคาเฟ่หรูๆนะคะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์หรือว่าเข้าไปในปราสาทราชวังเนี่ยค่ะถ่ายรูปแล้วเนี่ย สวยเข้ากับสถานที่มากกว่าเสื้อขนเป็ดที่มีลักษณะพองตัวนะคะเสื้อขนเป็ดเนี่ยเป็นจริงเป็นเสื้อที่สำหรับใส่ในการที่ไปเที่ยว outdoor ไปเที่ยวในข้างนอกกิจกรรม extreme outdoor แต่ถ้าลูกค้าเที่ยวในเมืองนะคะไปเที่ยวแบบพิพิธภัณฑ์ไปเที่ยวคาเฟ่ไป Dior คาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะเสื้อพวกนี้จะถ่ายรูปสวยกว่าแล้วก็อบอุ่นแล้วก็เข้ากับสถานที่มากกว่า เราเนี่ยค่ะ มีเสื้อกันหนาวที่ตอบโจทย์ของลูกค้าได้แล้วก็สามารถให้คำแนะนำกับลูกค้าได้ว่าเสื้อกันหนาวประเภทไหนนะคะที่จะเหมาะจะใส่ใช้งานได้จริงนะคะลูกค้าอาจจะเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าไปฟินแลนด์เป็นครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะให้ลองมาที่ Rent A Coat นะคะเราให้คำปรึกษาได้เลยค่ะว่าใส่เสื้อแบบไหนถึงจะอุ่นนะคะแล้วก็ถ่ายรูปสวยค่ะ เสื้อเหล่านี้นะคะที่อยู่บนราวนะคะเหมือนเหมือนเอ่อ เสื้อโชว์ haute couture ของเรานะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ทที่เป็นสีพาสเทลนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย fur fox ของจริงนะคะ เสื้อพวกนี้นะคะถือเป็นเสื้อที่แต่งตัวแบบ สำหรับลูกค้าที่ชอบความหรูหรา luxury นะคะ อย่างลูกค้าไปยุโรปไปฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าไปเที่ยวอังกฤษไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะ การใส่เสื้อพวกนี้จะเป็นเสื้อที่ชาวต่างชาตินิยมใส่นะคะ แล้วก็สีหายากที่เรามีที่ร้านไซส์ที่หาได้ยากในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ น้ำหนักเบานะคะ อุ่นสบายใช้งานใช้งานได้จริง แล้วก็ มี fur fox ประดับนะคะ อย่างพวกนี้ค่ะ คือใส่แล้วจะถ่ายรูปแล้วจะไม่เหมือนเสื้อทั่วๆไปเลยค่ะ ลูกค้าก็นิยมมาเช่าใช้บริการจำนวนมากนะคะ จริงๆแล้วแล้วค่าเช่าของเราเนี่ยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อทริปไม่เกิน สิบ วัน ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าเฉพาะค่าซักแห้งอย่างเดียวเนี่ยตัวหนึ่งก็ตกเกือบพันบาทแล้วค่ะ ที่ร้านเนี่ยค่ะเรามีช่างประจำร้านนะคะ ที่จะคอยดูแลพวกเสื้อผ้าพวกนี้นะคะ ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ใหม่ใช้งานได้ทุกครั้งที่ลูกค้ามาเช่าใช้บริการค่ะ ลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยค่ะเคยไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ ไปโตเกียวมาแล้ว แต่อาจจะไปฟินแลนด์เป็นครั้งแรก อาจจะไปฮอกไกโดเป็นครั้งแรก ก็จะมาเช่าเสื้อกันหนาวที่นี่เพราะว่ามั่นใจว่าเสื้อกันหนาวที่เช่าไปเนี่ยค่ะ จะให้ความอบอุ่นได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยค่ะ ที่ Rent A Coat นะคะ เรายินดีต้อนรับนักเดินทางสายแฟชั่นทุกท่านนะคะ ให้ลูกค้าได้มาลองเสื้อกันหนาวที่ไม่สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะ เรามั่นใจว่าเรามีเสื้อผ้าสำหรับทุกไซส์นะคะ ทุกแบบสำหรับทั้งทริปครอบครัวของทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เป็น new collection ที่ไม่สามารถหาได้ในประเทศไทยนะคะ เป็นเสื้อกันหนาวพรีเมียมคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ทันสมัยนะเป็น new collection จากต่างประเทศ แล้วก็เป็นเสื้อที่ใช้งานได้จริงนะคะ เราตั้งอยู่กลางใจเมืองซอยวิภาวดีสี่ใกล้มากๆค่ะไม่ลูกค้าไม่ต้อง ลำบากในการขนส่งเสื้อไปและกลับนะคะ เรามีชุดมากกว่า ห้าพัน ชุดนะคะ ตั้งแต่สำหรับเด็กอายุ สอง ขวบนะคะ จนถึงผู้ใหญ่ที่ไซส์ ห้า เอ็กซ์ แอล ค่ะ มั่นใจนะคะว่าทุกท่านที่มาลองเลือกชุดกันหนาวที่ร้าน Rent A Coat แล้วนะคะ จะสามารถมีชุดที่ถูกใจนะคะ ใส่ไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุกท่านแน่นอนค่ะ หรือว่าสำหรับการเดินทางสายแฟชั่นนะคะ ที่ไปเที่ยวทริปฤดูหนาวเป็นครั้งแรกนะคะ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะให้คำแนะนำว่าเลือกชุดกันหนาวแบบไหนค่ะเนื่องจากที่ร้านนะคะมีเสื้อมากกว่า ห้าพัน ตัวนะคะ แล้วก็มีเสื้อเป็น New Collection เข้าใหม่เกือบทุกอาทิตย์นะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองได้ค่ะว่าลูกค้าเนี่ยจะใส่เสื้อกันหนาวที่ไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ เหมือนกับคนท้องถิ่นนะคะ local ชาวต่างชาติที่ใช้เสื้อกันหนาวในต่างประเทศเลยค่ะ เช่าชุดกันหนาวที่ Rent A Coat นะคะ ใส่แล้วอุ่นสบายถ่ายรูปสวยแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ